อ่ะมาสวัสดีครับเทรดเดอร์อันนี้เป็นการใช้งาน MT5 บน พี ซี เบื้องต้นเนาะ เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ทีนี้ นะ ตัวนี้ตัวพอร์ตที่เราเห็นเนี่ยเป็นพอร์ต demo นะครับ เป็นกราฟของ Broker Exness แล้วกันนะ ผมแบ่งจอออกเป็นทั้งหมด หก จอ หก หก หน้าต่าง หก time frame นั่นเอง time frame แรกเป็น time frame ที่ ห้า นาที เราดูตรงนี้ถูกไหม นะ ห้า นาทีนะครับ ต่อไป time frame ที่ สอง ผมจะทำเป็น สิบห้า นาที แล้วให้มี pattern ที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็น template นะ template chart template free graph ตรงนี้ทำยังไงให้กลับไปดู อี พี ที่ หนึ่ง ที่ สอง เนาะ นะครับ ตรงนี้อ่ะมา chart กราฟเปล่า chart template กราฟเปล่า chart template กราฟเปล่า chart template กราฟเปล่า โอเค ทีนี้เรามาดูกัน สมมุตินะ สมมุติ สมมุติว่าผมอยากจะเข้าออเดอร์ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ ผมดูทุกอย่าง สมมุตินะ สมมุติว่าผมดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเปิดออเดอร์แล้วกันนะครับ ซี ซี เจ็ดเก้าจุดหกเจ็ด นะ ถ้ามาถึงตรงนี้ จะทำการเปิดออเดอร์ สมมุติแล้วกัน ผมคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วบอก sell limit ตรงนี้ เห็นไหม ถ้าราคามันวิ่งเข้ามาแตะ เนี่ย ไหนดูซิ สี่สี่เจ็ดเก้าจุดสามแปดเก้า มันจะทำงาน นะครับ ด้วย ออก lot ออกไซส์ที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันเป็นไปตามนี้ เพราะตรงนี้มัน มัน มันถูกระบุไว้อย่างนี้ แต่ถ้าเป็น ถ้าเราอยากจะให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะ แก้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์ห้า คลิกเมาส์ขวา Sell Limit Sell Limit หมายความว่าไง หมายความว่าเวลาราคาวิ่งขึ้นไปแตะเส้นเนี่ย แล้วมันจะทำการ sell ให้เราเลยนะครับ สมมุติเราเราวางไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะจิกแล้วก็จิกเมาส์ซ้ายและเลื่อนลงมาได้นะครับ มาวาง เมื่อราคาวิ่งถึงปุ๊บ มันจะเปิดออเดอร์ sell ให้เราทันที นี่คือ limit sell limit แล้วถ้ามันเลยไปล่ะ อ๋อ มันก็ติดลบไปเรื่อยๆไง นั่นคือ <laughs> นั่นก็คือความหมายอย่างนั้น ถ้าเลยขึ้นไปอีกล่ะ อ๋อ มันก็ติดลบขึ้นไปเรื่อยๆไง แต่ถ้ามันชนแล้วมันลงมาเลย ก็คือจะได้กำไรว่างั้นเถอะนะ เพราะเราเปิด sell limit เนาะ โอเค สมมติ สมมติจุดนี้ สี่สี่แปดสอง แล้วกัน ผมต้องการให้ราคามันวิ่งขึ้นไป พอชนออเดอร์ผมแล้วเนี่ย ให้มัน buy ต่อขึ้นไปเลย อ่ะ คลิกขวา จาก sell limit ตรงนี้มา trading แล้วก็มาเป็น buy stop buy stop หมายความว่าไง หมายความว่า เมื่อราคาวิ่งขึ้นไปหาเส้นนี้แล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเปิด buy ให้เราเลย แล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เราเรียกว่า stop ก็คือถ้าเราเปิด buy stop แสดงว่าการที่เขาวิ่งราคาวิ่งไปหา buy stop เนี่ย มันจะทำการเปิด order buy ต่อให้เราเลยนะครับ อ่ะ สมมติ สมมติเราคิดว่ากราฟมันจะลงมาข้างล่าง คลิกเมาส์ขวา trading sell stop นั่นหมายความว่าถ้าออเดอร์ถ้าถ้ากราฟเนี่ยวิ่งลงมาวิ่งลงมาชนเส้นนี้ แล้ววิ่งเลยต่อไปเรื่อยๆ การเปิดออเดอร์ของ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตรงเนี้ยมันจะ sell ต่อไปเรื่อยๆเลย นั่นเราเรียกว่า sell stop นะครับ มันจะมีอยู่แค่นี้นะ โอเคไหมนะครับอ่ะมา ทีนี้นี่คือออเดอร์ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี่คือออเดอร์ที่ยังไม่ถูก active คือยังไม่ถูกทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะที่จะปิดมัน นี่ด้านขวามือจะมีเครื่องหมาย X อยู่ เราสามารถที่จะปิดมันได้ ปิดโดยการกด X ลงไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ นี่ นี่คือปิดทั้งหมดนะ นี่คือวิธีการเปิดและปิด Limit Order นั่นเองนะครับ นะ เข้าใจไหมตรงนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ในการเปิดออเดอร์ สมมตินะ สมมติ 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 ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะ sell ณจุดที่ราคาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ผมสามารถที่จะกด sell ตรงนี้ได้ โดยการที่ต้องคำนวณหลอดคำนวณไม้ก่อนเนาะ โอเคไหม แต่ในที่นี้เนี่ยผมต้องการที่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ สมมติผมต้องการ sell ตรงนี้ ผมกด sell หนึ่งไม้ เห็นไหมหนึ่งไม้ ตอนนี้ติดลบไปสองเหรียญ เห็นไหมครับ ติดลบไปสองเหรียญเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ มา อ่ะ ถ้าราคามันเลยตรงนี้มานะครับ เลยจุดที่เรา sell มา เราก็จะได้กำไร สมมุติเราพอใจกำไรแล้วนะครับ เราปิดได้ เราก็สามารถที่กดตรงนี้ปิดตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้ขาดทุนละ เห็นไหม สมมุตินะ สมมุติ ตอนนี้ขาดทุนไปห้าเหรียญเนาะ โอเคไหมอืมอันนี้ อันนี้พอร์ต demo นะ ช่างหัวมันนะ อันนี้ต้องการทำให้ดูเฉยๆนะครับ นะ อ่ะ สมมติ เนี่ย ตอนนี้ผมติดลบเจ็ดเหรียญแล้ว ผมต้องการที่จะปิดออเดอร์ ปิด ปิดนะ ปิด ก็กด X ตรงนี้นะ อ่า นี่ไง ก็จะปิดแล้วนะครับ โอเคไหม นี่คือเมื่อกี้เราขาดทุนไปแล้วเนาะ อืม คลิปนี้สอนวิธีการปิดวิธีการเปิดออเดอร์นะครับ อ่ะ สมมุตินะ สมมุติ ผมเปิดออเดอร์หลายไม้ หนึ่ง sell นะ สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ สมมุติผมเปิดห้าไม้แล้วกันเนาะ อ่ะ ผมเปิดห้าไม้นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ ขึ้นมาหน่อย ห้าไม้ เสร็จแล้วเนี่ย มันได้กำไรใช่ไหม มันได้กำไร ผมต้องการแบ่งปิดแบ่งถือ นั่นหมายความว่าผมจะปิดแค่บางไม้ แล้วก็ปล่อยให้มัน run อีกแค่บางไม้ สมมุติผมปิดไปทั้งหมดสามไม้ก่อนแล้วกัน ตรง profit เนี่ย ผมสามารถที่จะกดให้มันมากกว่าน้อยกว่าได้นะ ว่าให้มันเรียงจากอะไรไปอะไรนะ สมมุติผมต้องการปิดสามไม้ ผมก็สามารถที่จะเลือกปิดสามไม้ก่อน ไม้ที่เลือกได้นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม โอเคไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยไม้เนี่ยให้ไปต่อเรื่อยๆ นะ อีพี่ แล้วอย่างนี้เราตั้ง ที พี เอส แอล ยังไง เออ ออเดอร์ที่เราเปิดไว้นะครับ เราสามารถที่จะจิกออเดอร์นั้น แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ในกรณีที่เปิดแล้วนะ ถูกเปิดแล้วเนี่ย เราเลื่อนขึ้นไป เพื่อนจะเห็นตรงนี้ไหม นี่จะเป็นค่าเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมันวิ่งขึ้นมาถึงเนี่ย อย่างเนี้ย สิบหกจุดแปดหกแปดสาม เหรียญ เห็นไหมครับ แล้วออเดอร์เดิม เราจิกไว้ อันนี้ออเดอร์มัน sell ถูกไหม ถ้าเรามาในทิศทางที่ถูกต้องของมัน มันก็จะเป็นการทำ ที พี นั่นเองนะครับ ว่าจะเอาตรงไหน อ่ะ ปล่อย อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เสียงสังเกตตรงนี้ไหม เห็นไหม เอส แอล เท่านี้ ที พี เท่านี้นั่นเองนะครับ นะ ทีนี้ออเดอร์ที่ที่เหลือล่ะ เราอยากให้มันเหมือนกันทำยังไงนะครับ เรา double click ขึ้นมา เราจะเห็นว่า stop loss อยู่ที่นี่ แรงไป คลิกเมาส์ขวา copy ปิด แล้วก็ double click อันที่มันไม่มีมา คลิกลาก paste modify อันนี้เหมือนกันแล้วเห็นไหม เอส แอล เท่ากัน เห็นไหมครับ ที พี ล่ะ อ่ะ มา ที พี แรงคลิกขวา copy ปิดอันนี้ แล้วมา paste อันนี้นะ modify โอเคไหม มันก็จะได้แบบนี้นะครับ สมมุติเราต้องการที่จะ <coughs> close ทั้งหมดทำยังไง คลิกเมาส์ขวาที่ order นะครับ และจะมีคำว่า book operation อยู่ มันจะมีคำว่า close all ในกรณีที่เราต้องการปิดทุก order ในกระดานนี้ของเรา สมมติมีเป็น สิบ สิบ อัน แต่ถ้าเลือกตรงนี้นะ possible position เอ้ย ไม่ใช่ close profitable profit profitable profitable คืออะไร กำไร เฉพาะ ออเดอร์ที่มีกำไร Losing losing position คืออะไร losing losing คือเฉพาะตัวที่ขาดทุน close sell position เฉพาะตัวที่เปิด order sell นั่นเองนะครับ นี่สมมุติว่าถ้าเราเปิดมากกว่า X A U U S D คือตัวอื่นด้วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าที่เป็น X X A U U S D นะ หรือที่เป็น sell หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราใช้ตรงนี้เอา สมมุติตอนนี้มันขาดทุนแล้วใช่ไหมผมต้องการที่จะ close all เพื่อปิดไว้เพื่อปิดไม่ให้มันขาดทุนไปมากกว่านี้ ผมก็กดตรงนี้ มันก็จะปิดทั้งหมด โอเคไหมครับ นี่คือการสาธิตนะครับเอาละมีคำถามก็ ส่งมาภายใต้คอมเมนต์นี้เนาะโอเคไหม งั้นคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ